วันนี้เรามาตัดล้างคอยล์เย็น แอร์ผนังกันนะครับ ของลูกค้าตัวนี้ ดูด้านนอกผิวเผินมันจะสะอาดนะครับ แต่ด้านในโคตรตันเลยนะครับ ลมก็ออกไปเต็มที่ที่สำคัญคือ ความเย็นกลับไปท่อโลเยอะมากจนท่อเป็นน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดล้างกันนะครับ เดี๋ยวจะทำการบล็อกน้ำยาแล้วก็ หรือคอยล์เย็นออกไปล้างข้างล่างนะครับ
แม่ง ยาวหมด
ครับตอนนี้ก็จะถอดคอยล์เย็นออกนะครับ ตอนนี้บล็อกน้ำยาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ถอดคอยล์เย็นออก กันแฟออกนะครับ ถอดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการลองรื้อดู ล้างตัดล้างแล้วนะครับ ดูครับ ตันแค่ไหน หนาแน่นนะครับ